สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็จะพามาปลูกต้นยิมแม่ลูกดกกันนะคะ ยิมแม่ลูกดกนี่ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มีความน่ารักก็คือ หัวของเขานะคะ จะมีลูกเล็กๆแบบนี้มากมายนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการปลูกให้สวยแล้วก็ให้ได้ทรงที่น่ารัก แล้วก็อยู่ในภาชนะใหม่ อันนี้เราอนุบาลไว้ในตะกร้านะคะ ของเขาก็จะสมบูรณ์มาก อวบอ้วนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดึงไว้ปลูกในกระถางสวยๆ ดินเผาลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ในการปลูกของเราก็คือ ดินร่วนนะคะ ยิมแม่ลูกดกส่วนใหญ่ชอบดินโปร่ง วันนี้เพิ่มเติมที่ดินภูเขาหินภูเขาไฟด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใช้หินภูเขาไฟนะคะรองก้นกระถาง รองก้นกระถางเพื่อระบายน้ำดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำไม่ขัง ยิมโนนี่แม่ลูกดกนี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็เสน่ห์ของเขาคือ ผลข้างๆที่ดกนะคะ ตัวของเขาก็เขียวเหมือนหยกมรกตเราดึงมาสักหนึ่งกอนะคะ มาเป็นตัวอย่างในการปลูกนี่ นี่นะคะ ยิมแม่ลูกดกของเรา ลูกของเขาก็จะอยู่ด้านล่างมั่งด้านข้างมานะคะ เยอะแยะมากมาย เวลาเราจับปลูกเราก็เบาๆมือนั่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกของเขาหลุด อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกของเขาจะออกกลีบด้านข้างเป็นแถวๆส่วนที่เราอนุบาลก็สามารถดึงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเน้นความสวยงามเราก็ไม่ต้องดึงนะคะ ปลูกแบบนี้ไปเลย วัสดุในการปลูกของเราก็มีขี้เถ้าดำนะคะ หนึ่งส่วน มะพร้าวสับ แล้วก็ดินร่วนนะคะ สามอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปในกระถางนะคะ แล้วก็เราก็ลงปลูกเลยค่ะ ข้อดีของยิมแม่ลูกดกนอกจากลูกดกแล้วนะคะ รากของเขาก็จะเดินดีมาก มีประมาณรากฝอยค่อนข้างเยอะนะคะ จะทำให้ต้นของเขาเจริญเติบโตได้ค่อนข้างจะดีสุดๆ จริงๆก็เป็นไม้กึ่งฟอร์มกอนะคะที่ อันนี้ปลูกลอยจากกระถางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกของเขาเกิดใหม่เขาก็จะอยู่บนขอบกระถางสวยงามมากค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยละลายช้าประมาณ สิบเม็ดโรยรอบๆ แล้วก็กลบด้วยดินบางๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงใช้ขี้เถ้าดำในการเป็นส่วนผสมของดินเพื่อกันเชื้อรานะคะ เพราะว่าบางทีลูกของเขาเยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ลูกที่เกิดใหม่ก็จะมีความชื้นสม่ำเสมอนะคะ ทำให้การเจริญเติบโตค่อนข้างดี ประดับด้วยหินนะคะการที่เราใช้หินก้อนใหญ่ก็คือเป็นการพยุงต้น ไม่ให้เสียรูปทรง นี่ ยิมแม่ลูกดกของเรานะคะรดน้ำให้ชุ่ม สวยงามมากมายค่ะ ขนาดของเขาก็สามารถใหญ่ถึงระดับสิบเซนนะคะ ยิมแม่ลูกดก ก็ค่อนข้างใหญ่มาก และลูกของเขาก็จะแตกแขนงไปเรื่อยนะคะ ถ้าเราชอบเลี้ยงแบบนี้เราก็ให้อยู่ทรงแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็เด็ดลูกชำนะคะ การชำลูกของเขาก็เกิดขึ้นง่าย เพราะว่าลูกของเขาก็มีรากออกมาตั้งแต่อยู่กับต้นแม่ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ